สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มีผู้ถืกนำบ่
โอ้ แม่นเนาะ
อยากบอกว่า เลขอยู่ลานพญานาค ลานเฮือนธรรมเนาะ เฮือนธรรมนาคเทวีเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
จังซี่ จังซี่ได้ค่ะ เย้
เย้ โอ้
แต่ว่าเลขเบิกทรัพย์ไปขึ้นบน
เออ
เลขเจ๊นุชสามตัวบน ดันมาลงล่าง พี่น้องเอ้ย แต่ว่ากันบนกันล่างไว้ดีที่สุด เลขเบิกทรัพย์บ่หลายเด้ มื้อนั้นเอากับเจ๊นุช แต่ว่าเห็นคนละโต
ครับ
คือบ่ได้เตรียมกัน เอาสดๆ บ่ได้เตรียมกัน ผู้หนึ่งเห็นอยู่แจหนึ่ง ผู้หนึ่งเห็นอยู่แจหนึ่ง แล้วก็เสี่ยงเลขไว้จังซี่ละ มาเปิดให้กันเบิ่งเนาะ มื้อนั้นเนาะ
ครับผม
ก็มาถ่ายทำกันหลายช่อง
โอ้ หลายช่องอยู่ เนาะค่ะ หลายช่องอยู่
อยากบอกว่าเพิ่นให้ตรงจนบ่มีหม่องสิตรง ตั้งแต่ต่องวดพุ้นเด้ บ่ได้เอาเลขไผมาปล่อยเด้ เฮ็ดเอาตั้งแต่ต่องวดพุ้นน่ะ 46 มันออกบน 46 คักคักเนาะค่ะพี่น้อง บาดนี้กะมีหลายอาจารย์ที่เพิ่นให้เข้ามา เพิ่น ครับ โทรเข้ามา ก็สิว่ามั่นใจ 46 หลังจากเอาเลขแล้ว กะฝันดีมาตลอด ฝันว่าได้ถือขวานไปฟันเขา ใจฮ้ายญาติขวานจากมือเขาสิฟันผู้หญิงผู้หนึ่ง ได้ว่าเลขสิมีสี่ เพราะว่ามีแต่ผู้หญิงถือขวาน ตีบ่เป็น มันก็เลย 46 มีคนตีให้ว่า 46 บาดนี้มีเลขลับวงในเจ้าของผู้หญิง งวดนี้ ล็อกอเนาะ 746 บนอย่างเดียว พี่น้อง ข่อยตั้งว่า 2,000 บาท 746 เป็นหยังคือมาออก 646 ว้าย สันรวยกว่านี้ เสียดาย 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 มันจะเสียอยู่แต้มหนึ่ง
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
บาดนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณแม่ที่ส่งมา แม่นอีหลี ลับวงใน กับผู้ชายโทรมา อีกเจ้าหนึ่งลับวงใน เป็นสาย กทม. เลขหลุด เพิ่นว่าของเพิ่นสิเป็นเลขหลุดเนาะ
ครับ
เป็นเลขหลุดลับๆ เพิ่นเป็นคุณหมอบ่ เพิ่นว่าเบิกทรัพย์เลขหลุดงวดนี้ มันไม่ใช่ 746 นะ เพิ่นว่า เอ้า มันเป็นตัวใดสันค่ะเลยว่า มันเป็น 846 บาดนี้ บาดเมื่อวานโทรมาใหม่ เบิกทรัพย์ เบิกทรัพย์ สามตัวไม่ค่อยมั่นใจนะงวดนี้ ว่าซั่น เอ้า ผู้ขาคืออัดแต่สามตัวเนาะ สองตัวบ่ได้เอา ว่าซั่น
ครับ
ยังไงก็ต้องซื้อให้ได้นะ บนน่ะมาล้านเปอร์เซ็นต์ 4664 กลับด้วยมาล้านเปอร์เซ็นต์ มาบนไม่ต้องซื้อล่าง
ครับ
ก็เลยว่า เอ๊ะ มันก็ตรงกับเลขเจ้าของมาเอาอยู่นี่เนาะ วันนั้นทำพิธีกันเห็นกันทุกคนเนาะ
ครับ
ได้ลงทุกช่อง ก็เลยว่า เอ๊ะ 4664 สิซื้อบ่นอ มันคือดังแท้นอ มันล็อกอีหลีบ่ หรือล็อกอีเล่นตัวบ่นอ ได้มางวดแรกคิดหลายซั่นแล้วบัดนี้ สรุปแล้ว ไปซื้อได้ ก็ได้เติบหนึ่งอยู่พี่น้อง ก็ได้พอได้ใช้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าปู่กับย่าให้ แต่ว่าปู่กับย่าอยู่นี่สิบอกไว้ก่อนว่าเพิ่นชอบให้บนนะ ใครที่มาขอ ขอแล้วเฉยๆนะ ขอให้ถืกซื่อๆนะ เพิ่นบ่ค่อยให้ เพิ่นสิให้สำหรับผู้ที่ว่ามาบนสร้างเนาะค่ะเนาะ อันเบิกทรัพย์เจนุชบนสร้างย่า กับผู้มาบนสร้างอันหน้าศาล เขาก็ถืกสามโต แต่ว่างวดนี้เบิกทรัพย์บ่ได้บนสร้าง เบิกทรัพย์บนเอาชุดย่าปทุมมา จะเอาชุดลำพญานาคสีทอง สิเอามาให้ย่า สีเขียวก็มีแล้ว ย่าเพิ่นเลยว่า บัดสีทองของย่าคือบ่มี เพิ่นว่า เป็นหยังคือมีแต่สีแดง สีเขียวมีแต่ของปู่ ชุดอันถวายย่า ลำถวายย่าน่ะ เป็นหยังคือบ่มี เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่าจังซี่ เพิ่นก็มาสื่อในอันฝันในหยังนี่เนาะ
ครับ
เบิกทรัพย์ก็เลยว่าสาธุเด้อ เลยมาจุดธูปก่อนเลขจะออกว่าถ้าถืกเลขมื้อนี้ต้องให้ออกเลขในที่เลขเบิกทรัพย์ซื้อ ถ้าออกลูกสิไปซื้อชุดสีทองของย่าปทุมมา มาใส่ลำถวายเด้อ เลยว่าจังซี่เนาะ เบิกทรัพย์ก็เลยว่า บาดนี้ก็เลยถืก 46
ครับผม
ค่ะ ก็เลยถืก 46 จ้ะ โอ้ย ขอบคุณปู่เอ้ย ยังองค์ย่าเด้อ ลูกเดียวองค์ย่ามาให้ สาธุ ขอให้ถืกสุงวดสุงวดเด้อปู่เด้อ ให้สามโตเด้อปู่ สามโต โอ้ย ขี้เกียจโผล่หน้ามาเบิ่งแหม
บ่
ขี้เกียจอยู่ใต้คางแหม
เออ
สามโตเด้อปู่ งวดสิมานี่ ขอให้ถืกสู่งวดสู่งวด ถืกจนว่ารวยพุ้นล่ะปู่
กระซิบบอกปู่แล้วครับ
ปู่เด้อ ปู่จำศีลก็ออกมาซอยลูกก่อน ลูกสิเอาย่ามา บาดนี้ให้ปู่ศรีสุทโธย่าปทุมมา มานิมนต์มาขึ้นอยู่ลานธรรม เฮือนธรรมนาคเทวีของแม่เบิกทรัพย์เด้อ มาจำศีลอยู่นี่เด้อจ้า สาธุ ปู่เพิ่นให้มา <laughs> ปู่เพิ่นให้มา เนาะ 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 แต่ว่าบ่กล้าทุ่มแฮงซื่อๆ มันดังหลายตัวนี้นะ บ่กล้าทุ่มแฮง เดี๋ยวงวดสิมานี่สิเอาแคนแคน
ครับ
สิเฮ็ดคือเก่าล่ะจ้า เอากับเจนุชแคนแคน กะสิอยู่คนละแจเนาะเจนุชเนาะ ข้อยอยู่แจหนึ่ง เจ้าอยู่แจหนึ่งเนาะ
แม่น
แล้วก็จั่งค่อยเผยตัวเลขกัน
ครับ
ค่ะ กะผู้ใดจะแอดไลน์เข้ามาเนาะค่ะ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถาม 0928618214 ถ้ารับบ่ทันก็ขออภัย 0928618214 แต่ว่าถ้าจะให้ดีอยากให้แอดไลน์เข้ามาเนาะค่ะ เบิกทรัพย์ก็สิดึงเอฟซีเข้ากลุ่มฟรี ช่องจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บ แล้วก็เข้ากลุ่มฟรี สิดึงเข้ากลุ่มฟรี เพราะว่าจะเป็นช่องกลุ่มเฉพาะแฟนคลับของช่องเบิกทรัพย์นาคีกับช่องโอปอ ค่ะ อย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพเด้อค่ะ เด้อ ถ้าเสียตังค์ไม่ใช่เบิกทรัพย์นะคะ
ครับ
ค่ะ มื้อนี้ก็เอาไปบัดนี้
อ่ะ ยกตัวเลขให้ดู
ไปรับทรัพย์ อีกสักรอบครับ ได้บาดนี้ไปเอาเงินก่อนพี่น้อง
ดีใจด้วยครับผมวันนี้
ไปเอาเงินก่อน
เดี๋ยววันไหนจะต่องวด เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งเนาะ
ค่ะ ต้องหาฤกษ์ดีก่อนจ้า เดี๋ยวมันสิอั้นก่อน หางามๆ มื้องามๆ มื้อฤกษ์ดีวันดีเฮาก็จัดเลยจ้า
ครับผม เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
แต่คนเชียร์เนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดมักกะชอบกะจัด ขัดกะผ่าน แล้วแต่ดวง เป็นหยังคือได้มาเฮ็ดจังซี่ ค่ะ ผู้ที่ติดตามมาตั้งแต่เริ่มแรกน่ะสิเข้าใจ แต่ถ้าผู้เข้ามาใหม่ก็อธิบายสั้นๆ ว่า สมัยเบิกทรัพย์ค้าขายนั่น เบิกทรัพย์นอนฝันเห็นปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาอยู่คำชะโนด
ครับ
เพิ่นมาฮับเอาไป สู่คืน สู่คืน เอาไปเที่ยวในวังเพิ่นน่ะ เพิ่นได้ผูกแขนเอาเบิกทรัพย์ ผู้ย่าศรีปทุมมาน่ะ ไปนั่งเทิงตำหนักทางในคำชะโนดเด้ บ่ได้นั่งทางนอกเด้ เพิ่นได้ว่าต่อไปนี้สูงเพียงฟ้าให้เฮ็ดโตเสมอดินเด้อลูกหลา เพิ่นว่าย่าศรีปทุมมา เพิ่นว่า เบิกทรัพย์ก็เลยสะเดิดตื่น หลังจากนั้นเพิ่นนำ เพิ่นให้คนมาฮับเบิกทรัพย์น่ะ ไปนอนอยู่คำชะโนด ยามเบิกทรัพย์หลับน่ะ สู่คืน สู่คืนไปตื่นอยู่คำชะโนด
ครับ
จนได้สั่งความแฟนไว้ว่า ถ้าเกิดว่าเบิกทรัพย์นอนหลับไปบ่ตื่น นอนไหลไปอย่าฟ้าวเผาเด้อ เอาไว้จัก 7 มื้อ 7 คืน ถ้าหลังจากนั้นเดี๋ยวสิฟื้นมาเอง แต่ว่าถ้าบ่ฟื้นมาก็แสดงว่าไปแล้ว จนได้สั่งความผู้โอปอนี่ไว้ ก่อนแบบว่าเพิ่นมาฮับสู่คืนหลาย บัดยามสิมาเพิ่นก็ให้บริวารมาส่ง ยามสิเมือเพิ่นก็ให้บริวารมาฮับไป ในฝันเด้อจ้า ฝันสู่คืนสู่คืน นอนหลายฝันหลายคือว่าหั่นล่ะ ก็เลยเป็นที่มาการสร้างองค์ปู่ศรีสุโธย่าปทุมมา หลังจากนั้นถืกเลขมาตลอด ถืกมาตลอดจนได้เฮ็ดได้สร้าง จนได้ที่แปลงหนึ่ง จนได้ที่แปลงหนึ่ง พี่น้อง คือปาฏิหาริย์ส่วนบุคคลของเบิกทรัพย์นะคะ
ครับผม ขอบคุณเบิกทรัพย์เนาะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ FC เนาะ